ตั้งแต่ผมถูกลอตเตอรี่ภรรยาผมก็บอกผมหล่อขึ้นเธอชมผมแถมยังบอกว่าผมตลกที่สุด ถ้าผมลืมกดชักโครกเธอก็บอกว่ามันน่ารักจริงๆและเธอก็ใช้เวลาเตรียมอาหารอร่อยให้ผมพร้อมกับผงชูเยอะแยะไปหมด เช้านี้เธอออกไปพร้อมสมุดเช็ค บอกฉันว่าเธออยากซื้อรถใหม่เธอยังอยากสำหน้าออกและดึงหน้าแต่ไม่ว่าจะทำศัลยกรรมหรือไม่ฉันก็จำเธอไม่ได้แล้วผมดีใจนะเพราะเล่นมาหลายปีแล้วและเพิ่งชนะครั้งแรกผมไม่ได้ใจโง่ภรรยาแต่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด ตอนนี้มันค่อนข้างซับซ้อนที่จะอธิบายให้เธอฟังว่าผมชนะแค่ห้าสิบบาทผมไม่แน่ใจว่าเธอจะรับข่าวนี้ได้ดีหรือเปล่าโชคดีที่ผมหล่อและตลกที่สุดฉันอยากจะบอกเธอทุกอย่างและที่สำคัญที่สุดคือไม่โกรธฉันมั่นใจว่าเธอจะเข้าใจและเราจะได้พูดเล่นกันเธอมีความสุขมากจนอยากจะพูดแต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันโทรหาเธอตั้งแต่เช้าแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ yeah. ราวกับว่าโชคชะตาไม่อยากให้เธอรู้ความจริง yeah. ฉันไม่ได้ยินข่าวคราวจากเธอมาสองวันแล้วและเบอร์โทรศัพท์ของเธอก็ใช้ไม่ได้แล้วฉันกังวลแต่เพื่อนของเธอบอกฉันว่าไม่ต้องกังวลภรรยาฉันทำโทรศัพท์มาให้ต้องรีบออกไปดูแลคุณยายที่ป่วยเธอเป็นผู้หญิงที่ใจดีและฉันรู้สึกเจ็บปวดที่ต้องไปงานศพของเธอเมื่อปีที่แล้ว ผมดีใจนะเพราะเล่นมาหลายปีแล้วและเพิ่งชนะครั้งแรกผมไม่ได้โกหกภรรยาแต่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด ตอนนี้มันค่อนข้างซับซ้อนที่จะอธิบายให้เธอฟังว่าผมชนะแค่ห้าสิบบาทผมไม่แน่ใจว่าเธอจะรับข่าวนี้ได้ดีหรือเปล่าโชคดีที่ผมหล่อและตลก ผมไม่ได้ข่าวข่าวจากภรรยามาสองอาทิตย์แล้วต้องขอบคุณ Facebook ที่ทำให้ผมได้เห็นว่าเธออยู่คนใช้หาดสวรรค์รูปนี้ไม่ได้ถ่ายกับคุณยายของเธอแต่ผมมาถ่ายกับพยาบาลของเธอผู้ชายรูปร่างสูงลอยแล้วมากมีซิกแพคและหน้าตาดี ในที่สุดฉันก็เจอข่าวใหม่จากพันยาสุดที่รักฉันเห็นในหนังสือพิมพ์ว่าเธอถูกจับเพราะล้มละลายเธอกัดคนในธนาคารรวมถึงตำรวจที่พยายามจะตรวจสอบเธอข่าวดีก็คือเธอคิดถึงฉันเพราะเธอแต่งงเรียกชื่อฉันว่า ผมดีใจนะเพราะเล่นมาหลายปีแล้วและเพิ่งชนะครั้งแรกผมไม่ได้โกหกภรรยาแต่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด ตอนนี้มันค่อนข้างซับซ้อนที่จะอธิบายให้เธอฟังว่าผมชนะแค่ห้าสิบบาทผมไม่แน่ใจว่าเธอจะรับข่าวนี้ได้ดีหรือเปล่าโชคดีที่ผมหล่อและตลกขึ้น โชคดีที่ผมหล่อและตลกขึ้น โชคดีที่ผมหล่อและตลกขึ้น